วันนี้ฝ่าบาทเพิ่งมอบพระราชทานให้เรา ไม่นึกเลยว่าเพียงชั่วพริบตาเดียวพวกเราก็ต้องหันดาบเข้าหากันเสียแล้ว ที่เหนือความคาดหมายไปกว่านั้นก็คือ พวกเราเดินมาถึงจุดๆนี้ วันนี้ไม่ตายก็ไม่ถอย อาหลาน กุ้ยเทียนเจา 16 ปี ผ่อนลมหายใจเก็บดาบ
พี่กุ้ย กระบวนดาบของอาหลานเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
หยุนเพียนหลาน 4 ปี การเคลื่อนไหวของเจ้าเฉียบขาดแม่นยำ เห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นอาหลานฝึกฝนลำบากมามากเพียงใด
<laughs> เพราะพี่กุ้ยสอนดีต่างหากล่ะเจ้าคะ จริงด้วย อาหลานมัวแต่ฝึกเพลงดาบจนลืมคัดลายมือเลย พี่กุ้ยต้องช่วยอาหลานขอความเห็นใจจากท่านอาจารย์ด้วยนะเจ้าคะ
ได้สิ เทพเจ้ามังกรได้ปกป้องแผ่นดินรัฐเม่าให้รอดพ้นจากภัยร้ายๆ นำมาซึ่งความปลอดภัยทั่วทั้งแผ่นดิน พิธีสวนสนามจะเริ่มณบัดนี้ ผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างคุณูปการโปรดก้าวออกมา กุ้ยเทียนเจา 21 ปี อะ หัวหน้ากองพลโจเหอถวายบังคมองค์หญิงพะยะค่ะ
ไม่ต้องมากพิธีหรอก
หยุนเพียนหลาน 9 ปี
พี่กุ้ย
หัวหน้าทหารกุ้ยเทียนเจาถวายบังคมองค์หญิงพะยะค่ะ
ยามนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อนต้องทนทุกข์ แม่ทัพกุ้ยผู้มียศสูงส่ง กลับสนใจเพียงแต่จะกำจัดผู้ที่เห็นต่างจากตัวเอง ใช้อำนาจโดยไม่ชอบธรรม เช่นนี้ยังกล้าเป็นแม่ทัพใหญ่อยู่ได้อย่างไร
หยุนเพียนหลาน 16 ปี ความรู้สึกล้วนแต่จับต้องไม่ได้ จะดีหรือเลวต้องตัดสินที่การกระทำหาใช่คำพูด กุ้ยเทียนเจา 28 ปี องค์หญิงทรงลืมคำสอนของท่านอาจารย์ไปแล้วหรือ
ท่านยังกล้ายกท่านอาจารย์มาอ้างอีกเหรอ หากไม่ใช่เพราะท่านและพวกพ้องใส่ร้ายท่านอาจารย์ เขาจะถูกสั่งถอดยศและเนรเทศกลับบ้านเกิดได้อย่างไร
ทุกสิ่งในใต้หล้าล้วนแล้วแต่ซับซ้อนทั้งนั้น <laughs> ทุกอย่างไม่อาจตัดสินเพียงภายนอกได้ อาหลาน ในเมื่อเจ้าไม่ยอมแต่งงานกับข้า ก็จงตระหนักถึงสถานะของตัวเองเอาไว้ ในฐานะขององค์หญิงของรัฐเม่า จะมาเข้าร่วมกับกลุ่มกบฏได้อย่างไร ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่ง รีบกลับตำหนักชิงหยวนเสียตอนนี้ แล้วข้าจะทำเหมือนเรื่องวันนี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ส่วนโจรกบฏคนอื่นๆที่บีบบังคับให้องค์หญิงและกล้าบุกเข้ามาในวัง ต้องประหารล้างตระกูล เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเช่นนี้อีก เขาหมายความว่าอย่างไร กะแล้วเชียว พวกเราขุนนางที่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกนะ
ทุกคนตั้งสติกันก่อน จับกลุ่มกันตั้งรับศัตรู กุ้ยเทียนเจา ช่างเจ้าเล่ห์และช่างต่ำช้านัก ที่การปฏิวัติของกองทัพสันติภาพล้มเหลว ในตอนนั้นก็เพราะแผนการอันเจ้าเล่ห์ของเขา หนำซ้ำเขายังบีบให้พี่อานเหยาต้องตาย ตอนนี้ยังจะมายุยงให้กองทัพแตกคอกันอีก
อะไรนะ เป็นแผนการของกุ้ยเทียนเจาทำให้อาเหยาต้องตายอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าคืนนั้น อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง กุ้ยเทียนเจา <laughs> พวกนอกคอก
ไม่มีทาง ต่อให้วันนี้ต้องตายอยู่ที่นี่ ข้าก็จะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว ยามนี้รัฐเม่าเกิดความวุ่นวายไปทั่วทุกหนแห่ง และเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองของสวรรค์และราษฎร ข้าเป็นองค์หญิงของแผ่นดินนี้ จะให้หนีเอาตัวรอดไปคนเดียวได้อย่างไร อีกอย่างที่ข้ามาในครั้งนี้ ข้าไม่ได้มาเพื่อปฏิเสธการแต่งงานหรอกนะ แต่ข้ามาเป็นตัวแทนฟ้าดินเพื่อชีวิตของประชาชน เพื่อทวงคืนความสงบสุขให้แก่ใต้หล้า
พวกเราจะทำตามการนำขององค์หญิง จะสู้แม้จะต้องสละชีวิต เพื่อกำจัดขุนนางชั่วให้หมดสิ้นและผดุงความยุติธรรมเอาไว้ ฮึบ ลุย ข้ากุ้ยเทียนเจาเพื่ออนาคตของพวกเรา
อ๋ออ้อเอ๊ะบ้าจริง แผลก่อนหน้านี้เปิด อาการบาดเจ็บฟื้นตัวช้ากว่าที่เราคาดการไว้มาก ในเวลาสำคัญแบบนี้ จะมา เอ๊ะอ๋ออ๋อต้องรีบจบศึกโดยเร็ว ก่อนที่ทหารรักษาพระองค์จะตามเข้ามาในตำหนักมากกว่านี้
กุ้ยเทียนเจา ข้าจะให้เจ้าชดใช้กับสิ่งที่เจ้าทำเอาไว้ด้วยเลือด เพื่อสังเวยให้กับวิญญาณของอานเหยาที่อยู่บนสวรรค์ ฮึบ อานเหยาเลย ฮึบ อ๊ะนางสตรีโง่เขลานั่นน่ะเหรอ ฮึ อ๊ะฮึบอ๊ะ
พลังห่างชั้นกันถึงเพียงนี้เชียวหรือ
พูดถึงเรื่องไม่เจียมตัว พวกเจ้าสองสามีภรรยาไม่ต่างกันเลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ เจ้า องค์หญิงทรงยอมทำถึงเพียงนี้เพื่อให้คนที่ตายไปแล้วเชียวหรือ เมื่อครู่หากข้าหยุดไม่ทันท่านคงกลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณไปแล้ว ถอยไปซะเถิดองค์หญิง ถึงเวลายุติเรื่องวุ่นวายที่ท่านกับกบฏเหล่านี้ได้ก่อไว้แล้วล่ะ
ใครจะแพ้ชนะ มันยังไม่แน่หรอกนะ ต่อให้หนทางข้างหน้าอันตรายเพียงใด ไม่ต้องตายข้าก็จะสู้
พูดได้ดี <laughs> เดินหน้าอย่างกล้าหาญต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราเชื่อจนตายเพื่อพิชิตศัตรู กระหม่อมมาช่วยแล้วองค์หญิง กำลังเสริมมาแล้ว
เชียนอี้มาแล้ว ดีเหลือเกิน
ข้าดูถูกพวกเจ้าเกินไปจริงๆ
อะ
กระหม่อมนำนักรบหลายพันคนมาเสริมทัพแล้วพะยะค่ะ ขอองค์หญิงทรงประทานอภัยให้แก่ความล่าช้าด้วยพะยะค่ะ
ใต้เท้าทุกท่านไม่ต้องมากพิธีหรอก ยามนี้สถานการณ์นอกตำหนักเป็นอย่างไรบ้าง
ต้องขอขอบคุณคุณชายซู ตอนนี้องครักษ์นอกตำหนักถูกจับตัวไว้หมดแล้ว ป้อมปราการทุกแห่งในเมืองอิงชุนก็ถูกทหารของเราควบคุมไว้แล้วเช่นกัน เชียนอี้ปฏิบัติภารกิจลุล่วง
ลำบากคุณชายซูแล้ว เพียนหลานไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรดี
หาไม่ได้พะยะค่ะ
เชียนอี้
หึ หลงเมียน แผลของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
เออ ท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ข้าไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไร ว่าแต่ท่านเถอะ พิษเป็นอย่างไรบ้าง เอ๊ะ
เออ ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเราเหรอ หลังจากพิษกำเริบเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ข้านึกอะไรไม่ออกเลยจริงๆ